น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอครูอีกแล้วนะครับ คุณครูรีมหรือคุณครูสุริยะสุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิมเช่นเคย 1 หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 1 เราจะเรียนกันในหน้าที่ 49 นะครับ ถึงหน้า 54 2 สมุด 3 ปากกา สำหรับวันนี้นะครับเราจะขึ้นบทที่ 2 ก็คือการถ่ายลักษณะทางพันธุกรรมนะครับของสิ่งมีชีวิตนะครับ นักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่าสิ่งต่างๆบนโลกนี้เนี่ย ที่มีชีวิตนะครับ มีลักษณะพันธุกรรมแตกต่างกันออกไปนะครับ บางชนิดเนี่ย มีลักษณะเฉพาะนะครับ อาจจะเห็นได้ชัดโดยมนุษย์นะครับ พ่อแม่ลูกนะครับ บางทีหน้าของเราเนี่ยอาจจะเหมือน ปูนะครับ หรืออาจจะเหมือนหญ้านะครับ ซึ่งบางทีเรา มีลักษณะพันธุกรรมเนี่ยไม่เหมือนพ่อแม่นะครับ แต่อาจจะได้มาทาง บรรพบุรุษนะครับ เช่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสัตว์นะครับ มดแดงกับมดดำนะครับ ซึ่งทั้งที่เป็นมดเหมือนกันแต่ทำไมนะครับ มีสีไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปทำความเข้าใจกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูสิในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราจึงมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่หรือคนในครอบครัว และลักษณะเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิด คน พืช และสัตว์ มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม หมายถึงการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิต จากพ่อแม่ไปสู่ลูกหลาน จึงทำให้ลูกมีลักษณะบางอย่างเหมือนพ่อแม่ หรือคนในครอบครัว ในร่างกายของมนุษย์ทุกส่วนจะประกอบไปด้วยเซลล์ ภายในเซลล์จะมีนิวเคลียสเป็นตัวควบคุมการทำงานของเซลล์ และภายในนิวเคลียสจะมีโครโมโซม ซึ่งเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม ที่เรียกว่ายีน โดยยีนนี้จะถูกถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูก ผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ โดยปกติมนุษย์มีโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่ง หรือ 23 คู่ แบ่งเป็นโครโมโซมร่างกาย 44 แท่ง หรือ 22 คู่ และเป็นโครโมโซมเพศ 2 แท่ง หรือ 1 คู่ ในเพศหญิงจะเป็นโครโมโซม XX ส่วนเพศชายจะเป็นโครโมโซม XY เมื่อเซลล์อสุจิผสมกับเซลล์ไข่ จึงเกิดเป็นลูกที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่ นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม นามเกรเกอร์โยฮันเมนเดล ซึ่งท่านได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ หลังจากทำการผสมพันธุ์ถั่วลันเตา จากการทำการศึกษาเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมกับถั่วลันเตา จึงได้กฎหรือข้อสรุปออกมาดังนี้ 1. ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดยยีน และถ่ายทอดไปยังลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์ 2. การถ่ายทอดลักษณะแต่ละลักษณะเป็นอิสระต่อกัน 3. ถ้ารุ่นพ่อแม่พันธุ์แท้ ลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นลูก เรียกว่าลักษณะเด่น ส่วนลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นหลาน เรียกว่าลักษณะด้อย สัดส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยจะเป็น 3:1 เสมอ สำหรับเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนี้ อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจสักเล็กน้อยนะคะ แต่ครูสิหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนเนื้อหาบ่อยๆ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอเสร็จแล้วครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจลักษณะทางพันธุกรรมได้มากขึ้นนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยหมายถึง สิ่งต่างๆนะครับที่สามารถ ถ่ายทอดนะครับจากพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกนะครับหรือจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งนะครับ โดยมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันออกไปนะครับเช่นหนังตาบนของมนุษย์นะครับหรือ สีดอกนะครับ ของพืชนะครับของดอกไม้ หรือแม้แต่ใบหูของสัตว์นะครับก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะครับหนูตอบได้ในหน้าที่53นะครับขอให้นักเรียนทำทุกข้อนะครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จก็ขอให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปนะครับส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองโดยจัดเก็บภาพนะครับเข้าในอัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่ค้างงานนะครับก็ขอให้ทำส่งโดยด่วนนะครับเพราะจะมีคะแนนในส่วนของการเข้าเรียนนะครับแล้วก็มีการเช็คงานเกิดขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับก็เจอกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ